สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับอยู่กับเกมมือถือเปิดใหม่นะครับวันนี้พามาลองเล่นเกมเทพมารสามก๊กกันนะครับเกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Idle ที่เพิ่งเปิดให้บริการในวันที่ 6 มกราคมนี้เลยนะครับผมสำหรับเกมนะครับก็จะเป็นเกมแนว Idle จัดทีมโดยที่เราจะให้เราเนี่ยสะสมตัวละครนะครับเป็นแนว Collecting กาชานะครับสะสมตัวละครเกี่ยวกับสามก๊กนะครับแล้วก็จัดทีมสร้างทัพที่แบบแข็งแกร่งของเราเพื่อ ผจญภัยแล้วก็ตะลุยเรื่องราวของสามก๊กลุยด่านต่างๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตอนนี้โอ้โหเปิดมานี่9เซิร์ฟแล้วคนแดงแดงทุกเซิร์ฟนะครับแน่นมากโอเคเราจะไปที่เซิร์ฟ ใหม่กันเลยนะครับเซิร์ฟที่9เนาะ เป็นเริ่มต้นโอ้มีคำอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับเกมนี้ สิ้นสุดราชวงศ์ฮั่นประชาชนไม่เป็นสุขเผด็จการตั๋งโต๊ะปลุกความยากลำบากทั่วแคว้น โอเคก็เป็นเรื่องราวของทรราชตั๋งโต๊ะนั่นเองนะครับที่จะเป็นช่วงยุคที่รวบรวมเหล่าพันธมิตรขุนพลต่างๆไม่ว่าจะเป็นอ้วนเสี้ยวโจโฉ ซุนเกียนนะครับแล้วก็มีเล่าปี่ด้วยเนาะที่จะไปโค่นล้มตั๋งโต๊ะนะครับ จะเป็นยุคเดียวกับที่มีลิโป้แล้วก็แผนสาวงาม นี่ไงโอ้โหมารตั๋งโต๊ะ ใครยอมข้าก็รุ่งเรืองใครทรยศข้าก็จะมาไล่ อ๋อมีธงบอกเลยนะฝั่งนู้นเป็นฝั่งมารนะครับโอ้โหมาด้วยลิโป้แล้วก็ม้ากระต่ายแดงฉัน <laughs> นี่คือตัวเราใช่ไหมล่วงไปแล้วนะครับฉัน โอ้จูกัดเหลียงเดี๋ยวก่อนถ้าได้ตามเนื้อเรื่องสามก๊กจริงๆเนี่ยจูกัดเหลียงจะยังไม่โผล่นะครับเพราะว่าจูกัดเหลียงจะมาโผล่ในยุคที่เล่าปี่หนีมาอยู่ซินเอียแล้วเนาะ แต่ไม่เป็นไรอันนี้คือมันเป็นในเกมนะก็ตำซั่วไปโลด ขงเบ้งนะครับนำทัพมาแล้วก็มีจูล่งแห่งฉางซานกับกวนอูแล้วก็มีแฮหัวตุ้นมาเสริมนะครับกับจิวยี่ด้วยโอ้โหเรียกว่ารวมมิตรสู้กับเทพ สู้กับมารสิมารลิโป้นะครับมารเตียวเซียนแล้วก็มารตั๋งโต๊ะนะครับ ตีกันคุ้มกาย หัวโดน debuff ของเตียวเซียนฮะลดโจมตี เหงามังกรเขียว ระบบการต่อสู้ในเกมจะเป็นแบบนี้นะครับ คือโจมตีอัตโนมัติ จัดตัวละครนี่น่าจะจัดได้ประมาณ ไม่แน่ใจว่า9ช่องหรือเปล่านะครับ เนาะ เดี๋ยวต้องรอลองดู มันก็จะเป็น turn สู้ไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถกดข้ามได้นะ เมื่อกี้เป็นแค่ระบบ tutorial แนะนำนะครับ มาสร้างชื่อตัวละครก่อนเลยดีกว่านะครับ เราชื่ออะไรดี เกี๊ยวกุ้งแล้วกันเกี๊ยวกุ้ง ข้าเกี๊ยวกุ้งจะกอบกู้ ดินแดนสามก๊กเอง เกมนี้สามารถใส่รหัสเพื่อนแนะนำได้นะครับแต่ของผมไม่มีเนาะ เริ่มมานะครับเราก็ต้องรับสมัครแม่ทัพแล้วก่อนเลยนะครับสร้างทัพที่ยิ่งใหญ่การรับสมัครจะมีรับสมัครแบบทั่วไปรับสมัครมิตรภาพแล้วก็รับสมัครขั้นสูงนะครับ มิตรภาพนี่คือเราต้องแบบเหมือนมีหัวใจจากเพื่อนเนาะ โอ้ได้ลิเตียน4 ดาว นี่เดินนำทัพไปแล้วลิเตียนเรา พลโล่ ลีเตียนอ๋อไม่ใช่นี่หว่าเมื่อกี้ใครเรานึกว่าลีเตียน อ๋อเป็นทัพวีก๊กเหรอให้เราเล่นเริ่มมา โอ้สู้กับเตียวก๊กเหรอครับ โจรผ้าเหลืองเตียวก๊กหรือเตียวโป้ตัวนี้ เทพเตียวก๊กนะครับ เรียบร้อยครับเตียวก๊กเจอจูล่งมาช่วยเหลือเรา เลยชนะได้โอ้ได้ชิ้นส่วนตัวงอกก๊กด้วยตัวอะไรไม่รู้ ระบบเกมทั่วไปนะครับก็คือมันจะเป็น idle สำหรับฟาร์มของพวกน้ำยาพวกคัมภีร์แล้วก็พวกเงินนะครับแล้วพอเวลาเราถึงเวลาเรามาเล่นเองเนี่ยเราสามารถท้าทายแม่ทัพต่อสู้ได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องผ่านด่านทั้งหมด15อันก่อนนะ โอ้มีระบบ หาพวกอุปกรณ์ด้วย นี่วิญญาณแม่ทัพ ปลดแม่ทัพงอกกโกหยง จัดทัพดีกว่า
ตรวจสอบระดับ
อ๋อเพิ่มเลเว
ตามแต่จะดำรงได้
ลตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่า เสียงพากย์จะเป็นเสียงพากย์ไทยด้วยนะครับลองกดดู สวมใส่ด่วน เสียงพากย์น่าจะเป็นเสียงพากย์ไทยนะครับแต่ว่า เหมือนจะพากย์ออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรือเป็นเพราะตัวละครมันยังไม่ใช่ตัวแบบโหดๆนะ รอบซุ่มโจมตี มีเสียงพากย์แต่ว่าไม่ได้ออกมาทุกช็อตนะอย่างฉากต่อสู้นี่ไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพากย์เอง <laughs> เรียบร้อยเอาชนะได้แล้วนะครับมีแม่ค้าลึกลับโผล่มา อ๋อนี่มีแบบโหใช้เงินซื้อตัว4ดาวด้วย อันนี้รับใบสมัครขั้นสูงในราคา150ตำลึงทอง ไปรับสมัครขั้นสูงกันดีกว่า ขอให้ได้ตัว5ดาวเทพๆฮึบ โอ้โห
ขงเบ้งคราวนี้มีแผนใดชนะข้าได้
โอ้หวงเย่อิงนะครับหวงเย่อิงนี่รู้สึกว่าจะเป็นภรรยาของหงเบ้งนะครับ เหนือหงเบ้งก็คือเมียหงเบ้งนั่นเองโอเค <laughs> ว่าไปนั่น อ๋อสู้ทันทีอันนี้ได้รับของเนาะ เป็นเหมือนแบบระบบ กวาดล้าง ในเกมอื่นๆเนาะถ้าปกติต้องใช้ทอง50ตำลึงในการกวาดล้างนะครับ ใส่หงเย่อิงเข้ามาเป็นฝั่งจกก๊กทีมไม่ได้เข้ากันเลยมีจกก๊กงอกก๊กวีก๊กด้วย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แม่ทัพวีก๊กเหรอ เดี๋ยวเจอเมียขงเบ้งหรอกเห็นแนวหลังเราไหม เรามีฮิวนะ โอเคชนะได้อีกหนึ่งด่านนะครับ อาวุธเวทโอ้ อันนี้คือถ้าเราเปิดระบบอาวุธเวทนี่นะครับก็จะได้รับพวกพลังเพิ่มเนาะ ท้าทายต่อ เสียดายอย่างเดียวเกมนี้ถ้าเป็นแนวนอนนะผมจะสุดยอดมากเพราะแนวตั้งมันรู้สึกว่าภาพมันถูกบีบเกินไปนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะใครที่เป็นแบบ คนที่ชอบสามก๊กนะครับแบบอยากเล่นแบบสะสมตัวละครในสามก๊กนะครับพวกเราแม่ทัพเหล่าขุนพลในตำนานนะก็มาโหลดไว้เล่นได้นะครับ ถึงจะเป็นเกมที่แบบเน้นเรื่องระบบการเติมเงินนิดนึงนะครับคนที่เติมก็ได้เปรียบเนาะแต่ว่า เราก็เล่นเอาแค่สนุกก็ได้เนาะไม่จำเป็นจะต้องมาเอาชนะไปซะทุกอย่างหรอกนะครับ ไปลุยกันต่อ นี่มีฮิวและเพิ่มโจมตีด้วย หงเย่อิง ตรงนี้นี่กดรับได้ใช่ไหม ฟับเขาให้โอ้โห เฮ้ย โอ้ถ้าเราออนไลน์ไปเรื่อยๆเราจะรับของแล้วอันนี้คือ ชิ้นส่วนของอุยเอียนนะครับ โอ้ให้อุยเอียนเลยเหรอ จริงอุยเอียนนี่มันก็ฝีมือไม่ต่างกับพวกฮองตงอะไรเท่าไหร่นะ
<laughs> ขงเบ้งคราวนี้มีแผนใดชนะข้าได้
เพิ่มพลังให้ เมียหงเบ้งดีกว่า <laughs> หงเย่อิง โอเคเดี๋ยวเรามาดู ว่าเขาแจกอะไรอย่างอื่นบ้างอีกหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าจะยังไม่ค่อยมีอะไรเลยอ๋ออันนี้ผ่านด่าน5บทนะครับได้รับตัวเลี่ยนหัว เลี่ยนหัว3ดาวนะครับ เป็นขุนพลของจกก๊กเนาะ กระเป๋าเปิดรับเลี่ยนหัวมาก่อนเลยผสมครับ ได้เลี่ยนหัวมาแล้ว ขุนพลที่เราเริ่มต้นมาจะได้นะครับก็จะมีตัวนี้เนาะ
ต้องแกร่งดังหินผา
โจหยินนะครับ นี่เราอัพเลเวลนี่ใช้ ขวดน้ำยานะครับแล้วก็เหรียญทองแดงนะครับจะได้จากการฟาร์ม idle อยู่แล้วนะครับ กดไปเลเวลเต็มไปเลย กลับ ดูหน้าออกศึกสิมีให้เราเก็บบ้างไหมฮึบโอ้โหนี่ ได้ขวดน้ำยาได้เงินนะครับได้รายงานหินแม่ทัพดาราด้วยแล้วก็ได้ EXP ตัวเราด้วยนะครับ อย่างนี้ก็ต้องไปอัพ
ตรวจสอบระดับ
ตรวจสอบระดับนี่อัดเข้าไป
ตามแต่จะดำรงได้
อ้าวพลัง เงินหมดนะครับเงินหมด <laughs> หลังจากเงินหมดนี่เราก็ต้องไปฟาร์มต่อนะครับ ทีนี้มาดู แนะนำแม่ทัพนะครับนี่คือกระบวนทัพที่เขาแนะนำนะครับว่าตัวที่เราควรจะมีในตี้ของเรานะครับอันแรกนี่คือกระบวนทัพคิติกอน นะครับก็จะมีจูกัดเหลียง กวนอู แล้วก็อันนี้เป็น จูล่งนะครับแล้วก็แฮหัวตุ้นมังกรตาเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งนี่น่าจะเป็นกุยกุยแกนะก็อันนี้ขบวนค่ายมือใหม่มีแฮหัวตุ้น เสี่ยวเกี้ยว เอียนสี เตียนอุยเทพมารนะครับเป็นมารเตียนอุยแล้วก็กวนอูนะครับ อันนี้ใครเนี่ยกุยแก กำเหลงรู้สึกกวนอูจะไปทุกตี้เลยนะ <laughs> เฮียนสีนะครับแล้วก็มาริโป้ งอกกสายลดความเร็วนะครับแล้วก็มีทัพวีสาย critical ก็จะมี buff แบบต่างๆอย่างที่บอกนะครับ นี่นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยกวนอูผมว่า ถ้าจะให้ติด tier ต้องกวนอูแล้วแหละเพราะว่าไปได้ทุกตี้เลยนะครับ เนี่ยไปได้หลายตี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้ไปรับของรางวัลกันดีกว่านะครับกดที่รูปด้านซ้ายนะครับเรามีโค้ดเติมอยู่นะ กดด้านซ้ายปุ๊บแล้วเราก็ไปที่ ตั้งค่าระบบนะครับ เข้าไปที่แพ็คแลกเปลี่ยนเนาะ สำหรับโค้ดแรกนะครับก็คือ idle 0106นะครับกดพิมพ์เข้ามาเนาะก็ถ้าเกิดใครพิมพ์ไม่ได้นี่ก็ มาพิมพ์ข้างนอกแล้วก็ copy เข้ามานะครับ idle idle ตัวใหญ่เนาะแล้วกดแลกเปลี่ยนเลยนะครับจะได้รับ100ตำลึงแล้วก็หินแม่ทัพดารา50นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกโค้ดหนึ่งเนาะ สำหรับโค้ดอีกโค้ดหนึ่งนะครับก็คือโค้ด Dynasty 88นะครับ เดี๋ยวกันนะ กดแพ็คแลกเปลี่ยนนะครับไดนาซี่88แลกเปลี่ยนนะครับเราก็จะได้รับ นี่ตัว refresh ปราบโจร3ใบนะครับแล้วก็ เงินอีก 100,000 นะครับโอเคอันนี้คือของที่เขาแจกนะครับเริ่มต้นเนาะ ได้รับตัวใหม่อีกแล้วจกก๊กแม่ทัพอุเอียน เศษชิ้นส่วน30แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะได้ตัวเทพอีเกียรตินะครับ โอ้ถ้าเราออนไปเรื่อยๆจะได้ตัวสุ่มแบบขั้นสูง5อันด้วย เจ๋ง เปิดกระเป๋าก่อน เอาอีเกียรติมาก่อนผสมมาเอ้ยไม่ใช่อีเกียรติไอ้นี่อุเอียน โอเคแล้วก็อ๋อ
ขงเบ้ง
พอเลเวลเต็มเราสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับการเลื่อนขั้นจะใช้
คราวนี้มีแผนใดชนะข้าได้
ไอ้เจ้านี่นะครับแม่ทัพหินแม่ทัพดาราเนาะ โอเคไว้ได้ตัวเจ๋งๆแล้วค่อยใช้
เมืองที่ข้าปกป้อง ต้องตรวจสอบระดับ จะลืมส่วนรวมได้อย่างไร ตรวจสอบระดับ ตามแต่จะดำรงได้
เพิ่มมาอีก 1เลเวล
จะลืมส่วนรวมได้อย่างไร
ลีเตียน
น้อมรับบัญชา ข้าจะกวาดล้างใต้หล้า แค่รอโอกาสเท่านั้น
ตัวนี้คืออุยเอียนนะโอเค ตังก็จะหมดแล้วอ๋อเมื่อกี้ได้รางวัลมาได้ตังมานี่นะอัดเข้าไป
แม้ข้าชราภาพ แต่ก็ยังเยี่ยมยุทธ
เลี่ยนหัวชราภาพแต่ภาพนี่แบบโหนี่เป็นหนุ่มอยู่เลย โอเคเราจะออกศึกกันต่อนะครับ ตั้งทัพแล้วลุยไป ใส่ตัวละครเพิ่มเฮ้ยเลี่ยนหัว อ้าวอ๋อจัดได้5ตัวนะครับ โอเค5ตัวละคร ตอนนี้เรามีพลังอ๋อถ้าเราใช้ก๊กใดก๊กหนึ่งนะครับพลังมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ ผมว่าเอางอกหูเสียดายอัดเลเวลไปแล้วด้วย ไม่มีปัญหา โอเคเรียนหัวรอไปก่อน ป่าเปิดซึก ฟาร์มใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อ โอเคเอาชนะได้อีกแล้วนะครับ อ่ะก็ เดี๋ยวไปสุ่มอีกทีหนึ่งก่อนจะปิดคลิปละกันนะครับกับที่เมืองหลัก โอ้นี่ไงของรางวัลแจกนะโอ้มีเพื่อนแอดมาด้วยเพื่อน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 อยู่ไหน รับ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 ทุกคนเลย <laughs> ส่งให้ทันที โอ้ส่งแล้วได้เงินด้วยแฮะ ดี ของแจกเบื้องต้นมีอะไรบ้างเนี่ย นี่ไง EXP นะครับแล้วก็หินแม่ทัพดารา แล้วก็เงินด้วย เพียบอ่ะโอ้ถือว่าแจกเยอะมีทองด้วยนะครับ โอ้ เพียบครับ โอ้มีตัวมารอะไรเนี่ยเตียวเซียนนะครับโอ้5 ดาว ไม่เห็น ไม่งั้นได้มาอัพตัวพวกนี้นะครับโอ้มีหินด้วยนะ ว้าแจกเยอะคูปองชิมสมบัติด้วย โอ้โหอัพเลเวลได้เต็มกันอึดอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาเตียวเซียนออกมาก่อน โอ้5 ดาวไม่ใช้ได้ไง แล้วก็ไปสุ่มอีกสักทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ รับสมัคร อันนี้เนาะ ต้องใช้ตั๋วเรามีตั๋วอยู่2ใบ ต้องได้5ดาวตัวจริงๆแล้ว โอ้โหเลี้ยนหัวอีกแล้วเซ็งเลย เสี่ยงดูอีกครั้งหนึ่ง ได้เป็นอีกิมนะครับ3ดาวเกลือเลยนะครับสำหรับ ID นี้เกลือไปซะแล้ว <laughs> โอเคครับก็เอาเป็นว่ารีวิวคร่าวกับเกมมือถือนะครับเทพมารสามก๊กนะใครที่เป็นแบบคนชอบสะสมตัวละครของสามก๊กนะครับเหล่าแม่ทัพต่างๆนะแล้วก็เอามาจัดทีมเพื่อผจญภัยในโลกของสามก๊กนะครับก็โหลดมาเล่นได้นะครับใน Play Store นะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหรือว่าไลฟ์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ